สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาดูวิธี เย็บพู่นะคะ แต่งนะคะแต่งผ้าคลุมที่นอนนะคะ ผ้าคลุมเตียงนะคะเนาะจะเป็นผ้า2ชิ้นนะคะ แล้วก็นำมาเย็บประกบกันนะคะ แล้วเราก็กลับออกมาเนาะเป็นสี่มุมนะคะสี่ด้านนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราได้นะคะ เอาด้าย2เส้นนะคะ มาใส่เข็มให้เป็นคู่กันเนาะแล้วหลังจากนั้นพอเราใส่เสร็จแล้วจะได้อยู่4เส้นนะคะเนาะจะหนานิดนึงนะคะ เพื่อความทนทานแข็งแรงนะคะ เราจะใช้ด้าย4เส้นนะคะ เพื่อที่จะสอย ริมนะคะ ริมมุมตรงพู่นะคะ ที่เราจะใส่พู่เข้าไปเนาะ แล้วก็จะใช้ด้ายที่ทนทานนิดนึงนะคะ เวลาใช้ก็จะได้ใช้งานได้นานนะคะเนาะแล้วก็ขมวดนะคะ ขมวดด้ายเนาะก้นเข็มนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะใช้ เข็มนะคะ จิ้มไปตรงมุมตรงนี้เลยนะคะ จิ้มไปตรงมุมนะคะ เราก็ซ่อนปมด้ายนิดนึงนะคะ อย่าให้โผล่ออกมาเยอะเนาะ จากนั้นนะคะก็จะนำ เข็มเสียบลงไปนะคะ เสียบลงไปเสียบตรงนี้นะคะ ตรงมุมของผ้าเนาะผ้าปูที่นอนหรือผ้าคลุมเตียงคลุมที่นอนนะคะ แล้วก็ สอดเข้าไปที่ในรูที่เป็นช่องของ พู่นะคะเขาจะมีช่องอยู่นะคะ เราก็เสียบเข้าไปเนาะ เสียบลงไปแล้วก็เสียบขึ้นมานะคะ วนอยู่อย่างนี้นะคะ หลายๆรอบนะคะ เพื่อให้เขาทนทานนะคะเนาะงานออกมาก็จะสวยนะคะ ผ้าคลุมเตียงผืนนี้นะคะ ก็จะมีผ้าพื้นนะคะ กับผ้าลายเนาะเย็บนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมเนาะเย็บมุมนะคะ เย็บกลับนะคะ กลับออกมาเป็นสี่มุมเลยนะคะ จากนั้นเพื่อความสวยงามนะคะ เราก็จะนำพู่นะคะ ตัวนี้เนาะ เขาก็จะมีสำเร็จขายนะคะ พู่พวกนี้นะคะ เราก็จะใส่พู่ไปตรงมุมนะคะเนาะ ก็เป็นงานของทางโรงแรมนะคะ โรงแรมเขาอยากได้แบบนี้เนาะเราก็ต้องแต่งให้นะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ พอสอยหลายๆ ครั้งนะคะ 5-6 รอบนะคะ ให้รู้สึกว่าหนาแล้วเราก็ใช้ได้นะคะ พันแบบนี้นะคะ พันหัวเข็มนะ แล้วก็พันหลายๆ รอบนะคะ จากนั้นเราก็จะเสียบเข็มเข้าไปนะคะ ซ่อนด้ายนะคะ ตรงนี้เนาะซ่อนเข้าไปนะคะ ไม่ต้องผูกนะคะ มันจะเป็นปมโชว์ออกมาเนาะไม่สวยนะคะ ก็สอดเข้าไปแบบนี้นะคะ ให้ไปประมาณสัก2เซน3เซนนะคะ ก็แล้วก็พอโผล่ออกมาปุ๊บนะ เราก็ใช้กรรไกรตัดตรงนี้เลยนะคะ ตัดเพราะว่าเราซ่อนด้ายจะไม่เห็นเนาะไม่เห็นปมด้ายนะคะ งานก็จะออกมาแบบนี้นะคะสำหรับพู่เนาะ เราก็ทำไปเลยนะคะสี่มุมสี่ด้านเลยนะคะเนาะเพื่อความสวยงามนะคะนะ ก็จะมีหลายผืนนะคะที่เขาต้องการแบบนี้เนาะ แล้วก็หาพู่มาใส่ตรงมุมนะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ ลองดูนะคะเพื่อนๆที่อยากทำใช้เองเนาะ ก็จะทำแบบนี้นะคะ สอยเข้าไปหลายๆรอบนะคะ แล้วก็พอจะจบด้ายก็ม้วนพันหัวเข็มนิดนึง แล้วก็สอดด้ายอย่างนี้นะคะ สอดซ่อนด้ายไปเลยนะคะ ไม่ต้องผูกปมให้เห็นเนาะ ตรงนี้นะคะก็จะได้แบบนี้เนาะ สวยงามนะคะ ลองทดลองทำดูเนาะ สามารถที่จะนำไปแต่งเป็นผ้าปูโต๊ะปูอะไรก็ได้นะคะเนาะ ก็ทำแบบนี้เลยนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ หลังจากที่เราสอดซ่อนด้ายแล้วนะคะ เราก็ตัดนะคะเนาะ ก็จะทำแบบนี้ทุกมุมเลยนะคะ ก็ลองทำดูนะคะเพื่อนๆนะคะ สามารถแต่งได้เนาะ แต่งให้สวยงามได้นะคะ ผ้าคลุมหรือว่าผ้าปูเตียงนะคะ ผ้าคลุมโต๊ะก็ทำแบบนี้ได้นะคะ ก็สวยงามนะคะเนาะ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ